แอคคีน่างูสามหัวชั้น หก แนวทางในการต่อสู้จัดทีม เพื่อเก็บ full หก buff และยังมีของรางวัลที่เราสามารถแลกได้น่าเสริมแกร่ง skill ระดับ เอส เอส อาร์ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ซึ่งตอนนี้ท้าทายจำกัดเวลาแพ็คคีน่าบอสก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกเนาะแต่ถ้าใครต่อสู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราสามารถต่อสู้ในด่านปัจจุบันที่เราอยู่ได้เลย โดยพื้นฐานแล้วในการได้รับเหรียญ rate ต่อรอบเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ แต่ในกรณีที่เราเลือก buff เสริมเพิ่มเติม ก็ยังได้ของวันเหรียญเพิ่มเติมอีกนะครับ บอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้หลายร้อยเหรียญมาก เราก็จะสามารถเอาไปซื้อของในร้านค้า ศูนย์แลกเปลี่ยนเพื่อเอาหน้าเสริมแกร่ง skill ได้ ถ้าใครไม่ได้คิดอะไรมาก เลือกแค่หน้าเสริมแกร่ง skill แล้วก็เศษเสี้ยวความทรงจำกล่องอัญเชิญปลุกเสกระดับตำนาน และก็พลังงานรายวันเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ส่วนถ้าเราสู้ด่าน หก ไม่ไหวก็สามารถสู้ด่าน สี่ โดยใช้ทีมเหมือนกัน อาจจะมีปรับเปลี่ยนแตกต่างกันเล็กน้อยได้เลยนะครับ โดยทีมแรกที่แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นทีมไลอาทีมอื่นๆเคยมีคลิปแล้วนะครับ พวกผ่านด่าน สี่ สามารถไปรับชมได้นะ แต่ก็แนะนำด่านที่ หก เลยแล้วกันเนาะสำหรับทีมไลอาก็ควรที่ต้องมีชาลอตและไลอาก็ควรที่ต้องมีพลังเวทสูงๆเข้าไว้นะครับ มี damage พวก critical ช่วยเสริมก็จะดี แล้วก็ใส่หน้า skill เป็นของตัวละครเขาเองนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ให้ใช้ลมหายใจแห่งเพลิง เพื่อที่เราจะได้โจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีบอส และก็อัปเกรดเลเวล skill พิเศษให้เต็ม พรสวรรค์ก็เลือกโจมตีบอม buff เมื่อโจมตีบอสนะครับ อุปกรณ์แล้วแต่ได้เลย ก็ใส่โจมตี สอง ชิ้น speed สอง ชิ้น แล้วก็จะใส่เป็นเซตโจมตีความเสียหายก็ได้นะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับก็ใส่ของตามมีตามเกิด อย่างเช่นเนบ้าก็ให้ใส่เซต speed สี่ ชิ้นป้องกัน สอง ชิ้นวาลทอสนะครับก็ให้ใส่เซต speed สี่ ชิ้นป้องกัน สอง ชิ้น แต่ส่วนชาลอตเนี่ยก็ให้เน้นใส่อุปกรณ์ที่บวกเลือดเยอะๆเข้าไว้ ยิ่งเลือดมีเยอะฝั่งเราโอกาสรอดชีวิตก็จะเยอะมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมแรกนะครับ ต่อมาในส่วนของทีมที่ สอง ตัวหลักในการต่อสู้บอสก็จะเป็นอาสตาการที่เรามีอาสตาดาวสูงๆหน่อยก็จะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าดาวไม่สูงมากพออาจจะต้องอาศัยดวงแล้วก็จังหวะ แล้วก็ควรจะต้องมีหน้า skill ที่ดาวสูงมากขึ้นด้วย เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความเสียหายได้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์แน่นอนนะครับ เราก็จะใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีติดดาว ป้องกันติดดาว อีกอันนึงแล้วแต่จะใส่อันไหนก็ได้เหมือนกัน พยายามทำค่า cri rate ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไว้นะครับ cri damage สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป โจมตี สองหมื่นสี่พัน ป้องกัน สองหมื่นห้าพัน ลองดูนะว่าเราจะทำถึงหรือเปล่า เพราะอันนี้อุปกรณ์ของผมเนี่ยยังอัพไม่เต็มนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถปิดบอส แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ ผมก็ใช้เป็นเพิ่มความเสียหาย critical กับโจมตีพร้อม buff เมื่อโจมตีบอส เราก็ใส่เป็นพวกคิเคอะอะไรให้เรียบร้อย หลักๆ ก็จะมีเท่านี้ในส่วนของตัวละคร damage ส่วนตัวละคร support อย่างฟินลัน เราก็จะใส่ speed สี่ ชิ้น ป้องกัน สอง ชิ้นนะครับ และอย่างตัวละคร debuff นะครับชาลอตแดง เราก็จะใส่ speed สี่ ชิ้น ป้องกัน สอง ชิ้นด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งตัวละครนะครับนั่นก็คือแม่มด แม่มดเราจะใส่เป็น speed สี่ ชิ้น ป้องกัน สอง ชิ้นก็ได้นะ หรือว่าทำให้ speed ให้เยอะมากกว่าอาสตาหน่อยก็พอแล้ว เพื่อให้ยืนได้ ด้าน skill จะใส่ยังไงก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่มีหน้า skill ของแม่มด ผมก็เลยใช้เป็นสร้อยคอแสงจันทร์นะ นี่ก็เลยจะเป็นทีมณปัจจุบันนะครับ ในส่วนของการเซตตั้งค่า auto skill ถ้าเป็นช่วงที่ หนึ่ง ทีมแรก เราก็จะมาถึงเนี่ยให้เนบ้าใช้งานโจมตีประสาน แล้วก็ไลอาปิดฉากด้วย skill พิเศษ ส่วนวอลทอสเราก็ใช้งาน skill ที่ สอง เพื่อเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับไลอาหลักๆก็จะมีเข้านี้ ส่วนในทีมที่ สอง ของอาสตานะครับเราก็จะเซต skill เป็นแบบนี้ฟินเล่าใช้งาน skill พิเศษ และ turn ต่อมาค่อยใช้งาน skill ที่ สอง แม่มดใช้งาน skill ที่ สอง แล้วค่อยไปใช้งาน skill พิเศษ เพื่อเปิด ultimate ให้อาสตาเนี่ยเปิด ultimate ใน turn ที่ สองบอสก็จะเป็นสีเขียวพอดี ถ้าเราเซตแบบนี้ก็จะเหมือนกันนะครับในการจัดทีมจะเป็นแบบนี้นะสำหรับวันแรกวันที่สองเนี่ยแน่นอนครับ buff มันก็จะมีความต่างในแต่ละวันอาจจะใช้ได้วันเว้นวันวันเว้นวันก็ต้องดูเป็นวันๆไปนะครับส่วนในการต่อสู้เราก็ไปดูกันมาลองดูครับ ถ้า damage ของเราติดคิ เราก็จะสามารถเกือบจบบอสได้สำหรับทีมที่สอง คือมันต้องดูที่อาร์สตาของเรานะครับว่า damage มากพอแค่ไหนโดนลดเลือดแล้วความแรงมีหรือเปล่านะครับ แต่ในช่วง phase แรกเนี่ยถ้าไลอาร์ damage ของเรามากพอก็จะสามารถข้ามไปสู่ช่วงที่สองได้เลยนะครับ เห็นไหมก็จะจบได้ง่ายแบบนี้สำหรับ wave แรกนะแต่ wave ที่สองเนี่ย ต้องมาลุ้นนะครับเพราะว่าอาร์สตาตัวนี้ ของผมไม่ได้ทำเยอะเนาะค่าคีก็เลยไม่ค่อยมี ฟินโลนะครับเปิด buff ก่อนเห็นไหม ถ้าได้อัตราคีด้วยก็จะมีช่วยเพิ่ม damage ได้นะครับแต่ถ้าไม่ติดก็เรียบร้อย ชาลอตลดเกาะไปเนี่ยมันจะเสีย turn อยู่แล้วนะครับเพราะว่าบอสเขาจะมีเปิด buff speed เนาะ นี่จะได้เลยก็คือจะใส่หมดสภาพนะครับแต่บอสก็จะมีพวกลดความเสียหายพอแม่มดเปิด ultimate ปุ๊บบอสก็จะเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้แล้วก็มาถึง turn ของอาสตาเพื่อปาดอันนี้ก็คือความแรงไม่ถึงนะครับ ถึงแม้ว่า แปดแสนห้าหมื่น จริงๆแล้วถ้าเราทำอุปกรณ์ไปเยอะมากกว่านี้ก็จะสามารถดันได้มากกว่านี้นะครับ อืมที่เหลือก็พึ่งอาสตาไป พออาสตาของเราตีมาประมาณนี้แล้วเนาะ ก็จะสามารถใกล้เคียงกับการจบบอสได้ไม่ยาก ผมว่าเลยนะความยากน่าจะอยู่ที่ wave แรกนะครับจะค่อนข้าง เดือดนิดหนึ่ง อันนี้เราก็ค่อยๆตีไปครับ ชวิง <laughs> ตีไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวรอติดเวทมนต์ anti อีกทีหนึ่งก็ใกล้เคียงกับการจบบอส หรือถ้าเอาชัวร์เราก็ไปตีธรรมดานะครับเพื่อเลี้ยงยังไม่เปิด ultimate ก็ได้เพราะบอสเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่น แต่ถ้าเราเปิด ultimate แล้วบอสตายก็คือ จบได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าบอสไม่จบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าแล้วก็ปั่นไปปึ๊บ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  คือถ้าแปดแสนบวกอ่ะยังไงบอสก็จะหล่นอยู่แล้วนะครับ ขนาดอันนี้อาร์ต้าศูนย์ดาวนะ คิดสภาพถ้าอาร์ต้าห้าดาวยังไงก็จะจบได้ไวมากขึ้นกว่านี้ ที่เหลือเราก็สามารถเก็บเหรียญได้รอบละร้อยกว่าเหรียญบวก ก็สามารถไปซื้อหน้าเสริมแกร่ง skill ได้แบบชิวๆ แล้วก็เดี๋ยวมาลองอีกหนึ่ง ไอ ดี ดูนะครับว่าอาสตาเก้าหมื่นสี่พัน status สูงกว่าจะเป็นยังไง แต่ในส่วนของไลอาเนี่ย status จะค่อนข้างน้อยกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า critical rate cri damage แต่จะใส่หน้า skill เหมือนกัน skill เราอาจจะเซตต่างกันนะครับ ในทีมแรกเนี่ยเหมือนกันได้ แต่ในช่วงทีมที่สองเนี่ยเราอาจจะปรับเปลี่ยนให้ชาลอตใช้งานโจมตีประสานไปก่อน แล้วค่อยใช้งาน skill ที่สอง และในกรณีที่เรา damage ไม่พอเราก็กินอาหารช่วยเสริมเพิ่มเติม งั้นผมก็จะใช้อาหารเป็นอันนี้ละกัน สลัดปลาปักเป้า โดยเราสามารถทำอีกวิธีหนึ่งได้นะครับ นั่นก็คือให้ไปใส่หน้า skill ของเชลลี่เพื่อเพิ่มพลังโจมตี เดี๋ยวลองดูนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหน้า skill ไปแล้ว ถ้าติดคีแล้วไม่ติดบล็อกอ่ะ น่าจะจบบอสได้อยู่ damage คิดว่าน่าจะพออยู่เหลือๆนะครับ แต่ wave สองต้องไปหวังพึ่งอาสตาอืม จบไป wave ที่สองรู้สึกว่าผมจะตั้ง skill ผิดนะครับตะกี้นี้ ไปนั่งสลับมาอยู่ อ่า เอาชาลอตเนี่ย ใช้งานโจมตีประสานก่อน แล้วค่อยไปใช้งาน skill ที่สองนะครับ รู้สึก cooldown มันไม่ทัน <laughs> เออ สลับอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แต่ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ถึง เพิ่มความคล่องตัว ใส่ลดเกาะ แล้วก็ใส่ท่าไม้ตายอาสตาปิดแบบนี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ชัวร์อยู่ น่าจะง่ายกว่าแบบตะกี้ที่เราต้องใส่แบบอาสตา damage แบบเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างว่าอาสตา status สูง การจบบอสก็จะง่ายสำหรับด่านที่หกนะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ มาแนะนำแนวทางในการต่อสู้แพคคิน่าด่านที่หก หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนครับ